ก่อนมันชื่อว่าหยังแน่ค่ะปลาเค็มสีดำคือ
ไอ้นางนี่ชื่อคำคูณ
คำคูณ อันนี้นะนี่คือหยัง
อ่าไอ้นี่ถุงเงิน
ถุงเงินเป็นตัวผู้เหรอ
เออถุงเงินเป็นลูกลูกคำคูณตัวผู้
อ้าวเป็นลูกเป็น
อืมแม่ลูก
อ๋อเป็นลูกแต่สีน้ำตาล
ยังว่านี่นะมันเป็นเป็นปักเด้
อ่า เออ
อันนี้พอมันเป็นปัก
สิจักบ่ปัก
ปักไปว่าหยัง
ไอเปิดพันพันสุนัขมี
พันปัก
เต้
ยี่ห้ออะไรบ้าง
เออ
เต้
เปิดเลย
พันปัก
อ๋ออันนี้พันธุ์ปักแล้วนั่นพันธุ์อะไรพันธุ์เดียวกันใช่ไหม
อันนี้ชิวาว่าผสม
ชิวาว่าผสม
อันนี้ก็ปักผสม
มันจะไม่โตใช่ไหมมันจะตัวเท่านี้เหรอคะตี้อ่ะ
แค่นี้ โตเต็มที่แล้วนี่
ตี้อ๋อ
อันนี้ตัวแม่มันใหญ่ที่สุด
แล้ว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 อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
อันนั้นบักกันหมาพันพันหมาพันกะทิ
อ๋อพันธุ์กะทิ
บักกองจอง
<laughs> พันธุ์กะทิกองจอง
เออ
เอามีที่พันธุ์กะทิ
โอ้หมาขี้เงียนก็กะทิแล้วเนาะ
เต้
มาขี่
เต้
มามาบ้านมาไทย
เออโอเค
สองตัวนี้หมาของบ้านนี่
อื
ตัวนี้หมาของข้างบ้านนั่น
ม เต้มาอยู่น้ำเจ้าเต้
ของเออของเจ้าของมีตัวเดียวแบบใหญ่ๆน่ะนะ
อยู่ไสล่ะ
ไปใส่บุบบอกอีเฮงอ่ะลุงเฮงอ่ะนะ
เต้ อ๋อ อ๋อจะเป็นหมาผู้อื่นไม่อยู่น้ำเจ้า
เออหมาผู้อื่น
เออ
ไม่เย็นนี่
มันรั่วอยู่นี่ล่ะ
บัดที่นี่ยามมื้อแลงก็ ไปบ้านเขาสิ
มันแรงก็รั่วอยู่นี่แล้ว
เต้อ่ะ
แหม
อืม
มันมันบ่ถือกัน
เต้
เออเอาไปเลย
ว่าจะไก่กัน
อืม
ไป
อ้อยไป
อ่ะไป
ไปแล้วค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
อ่าอ่าไปไปอ่าโชคดีโชค